คลื่นโคตรใหญ่เลย ระวังสายคันใหญ่นะฮะ ระวังสายใหญ่นะ นี่นะพี่ ลงน้ำได้ไหม มานี่แล้วมันทวนน้ำมา เพื่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตกปลาชายฝั่งนะครับนัดกับพี่ชายผมไว้ครับ พี่หมูครับพี่หมู คราวที่แล้วพี่หมูเขามาเชือดผมครับคราวนี้ผมจะได้เชือดเขาหรือเปล่าครับ เรามาตกปลาหาตามหาปลากุเลาช่วง หน้าลมว่าวนะครับนี่ครับลมโคตรแรงเลย นี่ฮะ ได้ฤดูตามหาปลากุเลาแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมเดินไปหาพี่หมูก่อนเดินเข้าไปข้างในนู้นนู่นแหละ ดูเพื่อนๆโอ้โหเบ็ดหน้าดินเพียบเลยเฮ้อเห็นปะ เบ็ดหน้าดินอะ ไอเราก็ไม่รู้จะไปตกตรงไหนด้วยนี่ก็มี โอ้โห หาที่ตกยากครับป่าตอนนี้ ตกปลาชายฝั่งมาที่นี่ต้องหาล็อกดีๆนะฮะ คนเยอะจัด ครับพี่ เดี๋ยวเราต้องไปแล้วแหละมันนั้นไม่มีที่ตกแน่อะ ดูจากทรงแล้ว ต้องไปแล้วแหละ มันเยอะมาก ดูดิฮะ โอ้โหเห็นไหม เบ็ดเพียบ เห็นไหมฮะนี่ฮะมากับพี่หมู ผมจะไปโดนเขาเชือดอีกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยฮะโอ้โห เออ วิ่งตกคันหน้าดินเพียบเลยเว้ย ตีตรงไหนได้บ้างเนี่ย ครับสวัสดีครับ
ครับ
มีตรงไหนให้ตีได้บ้างเนี่ยโอ้โห
ลำเชี่ยวปี๊ดเลย
โอ้เดี๋ยวผมฝากของเลยนะ ตีตรงไหนดีวะเนี่ย
ฟากได้แต่หายล้มนะ
ฮะ
ฟากได้แต่หายล้มหมอเขาไม่เยอะ
<laughs> ไม่รู้ตรงไหนเลย
เรากินข้าวไปแล้ว
ฮะ
กินข้าว
เรียบร้อยแล้วครับลุงขอบคุณครับ โห ลองเรียมนี้หน่อยแล้วกันแทรกแทรกเขาหน่อย ขอตกด้วยนะครับ สายทางไหนวะเนี่ย โอ้โหไม่มีที่ตกเลย ก่อน พี่มาทางนี้
มาไง
ฮะ
ไอ้ตากันมา
ไม่รู้
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ข้างบนอยู่ข้างบนไม่ได้ถูกแล้วรู้แล้ว
เก็บสายก่อนเก็บสายก่อนแป๊บนึง แป๊บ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  แป๊บพี่แป๊บแป๊บแป๊บ ไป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  สายก่อนครับพี่หมูโดนสัตว์ใหญ่แล้ว เก็บก่อน เฮีย ชอบโดนปลาสากก็ไม่บอก พี่หมู gripper อยู่ไหนอะ พี่หมูได้ gripper มาป่ะ
ฮะ
gripper อยู่ไหน
มีมีอยู่ในกระเป๋าอีกช่องหนึ่ง
ไปครับ แหมเอ้ย อือ เอาโซนไหนเลยเนี่ยพี่หมูจะไปโซนไหนเนี่ย คลื่นโคตรใหญ่เลย ระวังสายคันใหญ่นะฮะ
เนี่ยเลย
ระวังสายใหญ่นะ
กระพงกระพง
เห็นแล้ว
เม่นเม่นเดี๋ยวไปนู่นดีกว่าไปขึ้นนู่นดีกว่า
ไป อืม แต่ผมกินอีกแล้วครับพี่หมู
ไอ้เหี้ยเสียวเข้าหินที่ไหนเลย
มึงจะหาที่ช้อนให้ป๋าพี่ยังไงก่อน
เก็บเก็บเปอร์ไม่มีเหรอ
นี่ไง gripper อยู่นี่ กระพงอยู่นี่ครับ อ้อมไปนู่นเหรอ เข้าเข้าหน้าไหนเนี่ย
จะเข้าเข้านี่แหละ
พี่หมู ฟังนะ ว้าย ของแท้ครับของแท้ ไปก่อนไปก่อน ต่อไปข้างนอกอีกแล้ว ขาวๆครับเพื่อนๆ
มึงไปเข้าช่องช่องนี้แหละ
ช่องไหนช่องไหนมาดิ ยืนรออยู่ เล่นให้แม่งหมดแรงก่อน
โอ้ชอบอยู่ที่นี้แหละ
กลัวตรงนี้แหละไม่กลัวตรงไหนแล้ว กลัวไอ้หินลูกนี้แหละ ต้องซื้อสวิงกันมามั่งละมั่งพี่หมู
ฮะ
อยู่นี่ครับ โอ้ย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 จูงดีๆนะพี่
ไม่โตเหรอ
ลงน้ำได้ไหมเนี่ยเฮีย
ตัวเดียวแล้วเนี่ย
แป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่ง
ลื่นนะแม่งแม่งเลื่อนเลื่อนเลื่อนแม่เดี๋ยวพี่เข้าข้างนู้นเข้าข้างนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บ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  มาแล้ว เรียบร้อยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
ลื่นลื่นลื่น
เม็ดเม็ดเม็ดมา
ลื่นลื่น
นะ
อ่ะลื่น
ไปเลยไปเลย
อ่ะไป ลื่น โอ้โห ลื่นลื่นลื่น ไงเรียบร้อย นี่อะไรเนี่ย
ฮะ
พี เจ ศูนย์หนึ่ง
เจพี่เจ
ฝากไปด้วยครับโอ้โห นี่ครับ รอดครับ
เชือดแม่นอีกแล้ว
โดนเชือดอีกแล้วกู แหม่แจ่มเลย
นี่อีกสักพักแหละเพราะว่าน้ำมันลงเยอะเพราะตอน
อืม ที่นู่นนะนะ
ใช่ใช่ใช่เพราะก่อนหน้านั้นน้ำโอ้เยอะจัดเลยพี่
น้ำเยอะปลาไม่กินเลยดิ
มันเข้าลำบากด้วยแหละครับ
อืม
เข้าออกยาก
ไปไหนแล้ววะ น้ำโคตรแรงเลย โหไม่ไหววะ สายหน้าดินมันไปตรงไหนแล้ววะเนี่ยอ๋ออยู่ข้างหน้านี่ปะ ปลามากินอยู่ข้างหน้าน้องบอลนี่พี่ไกลเกินแล้วไม่กินแล้ว ไอ้เหี้ยกูจะไปหาปลากระพงตะหมูตลอดเลยวะ ไม่เป็นอะไรกับกูเนี่ยไอ้เหี้ย นี่ คนเรามัน
เกี่ยวฝั่งได้อะเรียบร้อย เกี่ยวฝั่งได้เรียบร้อยเลย
คนเรามันมี ชั้นเชิง สงสัยมันต้องการให้ผมได้ปลากระพงมั้งวะพี่ ว่าปะ พี่หมู
เฮ้ยมีวันละตัวแค่นั้นแหละ
วันละตัว โอ้โหให้วันละตัวเองเลยพระเจ้า พระเจ้ามอบให้วันละตัวเองเหรอ พระเจ้าเขามอบลูกปลาให้วันละตัว เป็นไม่ได้ยังไง ผมอีกแล้วหนึ่งพี่หมูฟังเก็บให้หน่อยดิพี่ ไปเก็บให้หน่อย
น่าจะเราพี่เราเหรอ น่าจะเรา
เก็บให้หน่อย
ตัดฝ่าไปที่คนหมุนเขา
แล้วตีไปสักไก่ด้วยนะของผมมาผมบอกไปให้ มาแล้ว เดินตามหน่อยบอล เดี๋ยวมันติดก้อนหน้า
เออให้มันออกไปด้วยบอส
อืม กูเล้าป่ะ ใส่สวยแหละ ได้อยู่
ลาวเหรอ
เออ มานี่แล้วมันทวนน้ำมา ไปแล้วไปแล้ว ทวนน้ำมา อ๋อพี่ลงให้ ฮึบ ไป ปับเข้าให้เกือบโลแล้ว
ดี
เฮ้ยเดี๋ยวลงล่องว่ะ
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่ลงเกือบโลแล้ว เออ
โอ
ตัวส้วยอยู่ อืม
ยอดขอบคุณครับ
โอเค เจอพี่หมูวันดีฟ้าเว้ยบอลเว้ย
เนี่ยมันจะกินวะกินอยู่ช่วงนึงมันก็เดี๋ยวเดี๋ยวมันเงียบ
ตกซ้ายขวาเลยเรา
อุ้ย งาไม่เงยกัดกูอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นับกูเหลาไว้พี่ หาเอ้ยกัดไม่อยู่เฮีย
มันกัดอยู่ตรงเนี้ย
เออเนี่ยมันกัดอยู่เหลี่ยมนี้แหละ เอาขึ้นเลย
กัดอยู่ตรงหน้าบอลนะ ออกซ้ายหน่อย
มันกัดอยู่ตรงบอลพอดีเลยอะ
เรียกก่อนเล็กๆก่อน
เอ๊ะเป็นยังไงวะป่า
วิ่งออกเฮ้ยมันจะไปนู้นเอ๊ะหัว
นี่ผมอยู่นี่
หายแล้วคราวนี้ โอ้
ดีไหม แน่นอนแน่นอน
มาขโมยปลาพี่หมูเขามั่งดิ
ระวังโดนสายน้ำนะ
อยู่ไหนนะ
เนี่ยเนี่ยมันก็อยู่นี่นะ
ชิบหายแล้ว บอลมานี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บแป๊บแป๊บเอานี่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 
อันนี้ ไป
ไปเลย
โทษทีโทษที โอ้ยตายชีวิต จะเอาปลาตัวหนึ่งนี่มัน โอ้ เอาปลาตัวหนึ่งนี่โคตรลำบากเลย โอ้ยกว่าจะได้ เฮ้ยตามพี่หมูมาเลยเว้ย หนึ่งแรก อิจฉาได้พวกได้ปลากระพงวะลากเรามาเชือดชัดๆมาตั้งไก่ เอาเอานับหนึ่งก่อน นี่ครับ
ยังไม่มืดยังวางต้องกลัว ไม่รู้จะตัดยังไง
พี่เอาไปลงนั่นแหละ
แต่ถ้าโดน
เดี๋ยวนี้
โดนโดนตัวใหญ่ๆเออโอเค
หน้าไปลงหน่อย
ได้ครับ
ตะกี้ยืนยืนอยู่เหลี่ยมไหนวะ ต้องยืนเหลี่ยมตรงพี่หมูแล้วตีอ้อมมานี่ ไม่ได้แล้ว อะไรอยู่นี่ นี่ครับ เฮ้ยอ่านะโดนปลาต้องยืนเรียมพี่หมูเว้ย เรียมพี่หมูอะ ใช่ป่ะ
รถรถหิน
มันไม่เชื่อหรอกปลามันกินอยู่เหลี่ยมนี้เมื่อกี้ผมก็ตีเหลี่ยมเนี้ย
แต่เยี่ยเขาสนิทสะกิดโดนหินหน่อยก็นั่นตอนนี้ตกใจ
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกเราอะ ขี้โกงใช้สามสิบคนเดียวด้วย โอ้คนหนึ่งเขาจะยี่สิบ ไม่ได้ไม่ได้
พอๆกับพี่ปั๊มเลยกินกินสิบกรัมอย่างนี้นี่
อืม
สามสิบห้าไม่เอา ไม่เห็นใจคนตีสิบห้ากรัมเลย
ใช่ ปาล์มกินเยอะใหญ่ อ่ะ เฮ้ยเฮียกินไก่เลยตีไปนู่นเลย โอ้กินไก่ครับเพื่อนๆ กินเหลี่ยมนอกเลยวันนี้ กินแม่งเหลี่ยมนอกเลยอะ โอ้โห เฮ้ย มาวะ อังเกยวะ อ้าวพี่โม เอาตีคู่กับปลากระพงได้ไหมครับ ตีคู่กับปลากระพงได้ไหม เฮ้ยมันไม่ไหวดิ ได้ปลาแล้วมันเป็นไงอะฮะเดินถือปลากลับบ้านด้วย
เฮ้ยปกติคนแพ้ต้องถือไม่ใช่เหรอวะ
โอ้ยโอ้โห มันต้องมีพี่กู้อยู่ด้วยถ้าเล่นเกมนั้นน่ะ มันไม่ได้พี่กู้มาอยู่ฝากถึงพี่กู้ด้วยนะเนี่ย เลี้ยงปลาไว้ใช่ไหมเนี่ยพี่ผมมาตกออกตกออกเลยเบื่อแล้วเนี่ย ได้ยินหรือเปล่าพี่กู้
โก้เลี้ยง
ข้อความมาบอกเลยนะจากวิดีโอเนี่ย
โก้เลี้ยงอ้วนเลยเนี่ย
พี่หมูฝากถึงพี่กู้หน่อยเร็ว
ฮะ บอกเลี้ยงผอมไม่หน่อย
เนี่ย ปลาเลี้ยงพี่ใช่ไหม
ผอมไม่หน่อยแต่โก้เลี้ยงอ้วนๆหน่อย
บอกพี่เล็กตัวอ้วนโอ้ย